หนุ่มกลับจากสเปน เตรียมใจถูกกักตัว ถึงไทยไร้คนตรวจ เข้าประเทศชิลๆ ห้าถึงหกร้อย คน จากกรณีผู้ที่ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ตนเดินทางกลับจากเมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และเตรียมใจมาแล้วว่าเมื่อถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประเทศไทย จะต้องถูกตรวจร่างกายและกักตัวแน่นอน แต่เมื่อมาถึงกลับไม่มีมาตรการตรวจใดๆทั้งสิ้น โดยระบุข้อความดังนี้ ก่อนที่ผมจะบินกลับมาจากบาร์เซโลนา ผมได้รับข้อมูลมากมายจากหลายๆคนว่า ผมจะต้องโดนตรวจร่างกายอย่างเข้มงวดตอนมาถึงที่เมืองไทย หรือผมอาจจะต้องโดนกักตัว ถ้าเกิดติดเชื้ออะไรบางอย่างในร่างกาย และผมก็เตรียมใจไว้แล้วด้วย ถ้าจะต้องโดนกักตัว ผมมาที่สนามบินบาร์เซโลนาตอนเช้ามืด และโดนตรวจร่างกายอย่างเข้มข้น ก่อนขึ้นเครื่องของทุกๆคน ทำให้เที่ยวบินล่าช้าไปสองชั่วโมง ผมมาต่อเครื่องที่อาบูดาบี ก็ต้องผ่านสามขั้นตอนในการตรวจร่างกายก่อนขึ้นเครื่อง จนผมบินมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ผมเดินลงจากเครื่องตอนหกโมงเช้า เดินผ่านตม.ไปยืนรอรับกระเป๋า พร้อมกันกับนักเดินทางอีก ห้าถึงหกร้อย คน ที่บินมากับสายการบินอื่นๆ สองถึงสาม ลำ ที่บินลงในเวลาไล่เลี่ยกับผม เมื่อได้กระเป๋า ผมและอีก ห้าถึงหกร้อย คนในตอนนั้น ก็เดินออกไปนอกสนามบิน โดยที่ไม่ได้เจอเจอกับเจ้าหน้าที่แมวน้ำอะไรใดๆ ที่จะมาตรวจสุขภาพเลยแม้แต่นิดเดียว สำหรับประกาศกระทรวงสาธารณสุข ที่มีผลเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องท้องที่นอกราชอาณาจักรที่เป็นเขตติดโรคติดต่ออันตราย กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้แก่ เกาหลีใต้ จีน อิตาลี และอิหร่าน เพื่อป้องกันและคัดกรองการแพร่ระบาดของโรค ทางด้านมาตรการยกเลิกวีซ่า on arrival ประเทศและหนึ่งเขตเศรษฐกิจ และยกเลิกการยกเว้นการตรวจลงตรา สามประเทศคือ เกาหลีใต้ อิตาลี และฮ่องกง ที่ได้มีการพิจารณาในที่ประชุมครม.หมายถึงผู้ที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทย ต้องขอวีซ่าตามปกติยังสถานทูต และต้องมีใบรับรองแพทย์ รวมทั้งผู้ที่มาจากสี่ประเทศ ที่ประเทศเป็นเขตติดโรคติดต่ออันตราย ต้องมีการรายงานตัวเพื่อกักตัว และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังมีประกาศประเทศกลุ่มเสี่ยง เพื่อแนะนำประชาชนให้งดเดินทางในประเทศดังกล่าว หากไปแล้วกลับมาต้องกักตัวเอง สิบสี่ วัน ประกอบด้วย จีน ฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ อิตาลี อิหร่าน ฝรั่งเศส เยอรมนี และสเปน จำนวนประเทศเหล่านี้จะมีเพิ่มขึ้นได้อีกตามสถานการณ์ของการแพร่ระบาด